สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวุ้นมี product ใหม่จากเซวามาแนะนำกันนะคะ เพื่อผิวที่สวยและ perfect สำหรับคุณเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นตัวใหม่ที่นำเสนอมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Perfect Skin Series จากเซวาค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะถึง สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยตัวแรกเลยนะคะ เป็น sewainsamessence นะคะ น้ำโสมยอดฮิตของเราตัวนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ พอมาถึงตัวที่สองนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวสิวอักเสบนะคะ หรือว่าริ้วรอยจากสิวเนี่ยตัวนี้นะคะดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะแนะนำเลยค่ะเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็ผิวอักเสบนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีวิตามิน บี สาม แล้วก็ไนอาซินาไมด์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงให้กับผิวด้วยสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับตัวนี้นั่นก็คือซิงค์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถรักษาสิวแล้วก็ผิวอักเสบนะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลดรอยแดงจากสิวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ที่มีปัญหากลุ่มสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้ตัวสีขาวนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ มาถึงตัวสีน้ำเงินบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับกลุ่ม anti aging ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวแก่ ผิวมีริ้วรอยนะคะ ไม่ชุ่มชื้น ผิวขาดน้ำนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าวิตามินแน่นมากเลยนะคะ มีทั้งไฮยาลูรอนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีวิตามิน บี ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคอลลาเจนถึงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่ง สาม ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดแล้วก็วิตามินซีที่เข้มข้นมากๆ เหมาะมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็น super anti aging ตัวที่ดีมากๆจริงๆค่ะมาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นำเสนอมากๆเลยค่ะ เป็นเซรั่มวิตามินซีเข้มข้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำด้วย แถมยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวแน่นแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็เป็นวิตามินซีที่เข้มข้นแล้วก็เสถียรมากๆด้วยค่ะสี่ตัวนี้นะคะนำเสนอมากๆนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนต้องมีเลยค่ะ ถ้าใครที่อยากมีผิวสวยแล้วก็ perfect นะคะ ตัวนี้จากเซวาค่ะ